สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้แล้วนะครับก็วันจันทร์ต้นสัปดาห์เริ่มด้วยข่าวคดีอาชญากรรมที่
ครับ ครับ
ก็คลึกโครมมากนะครับแล้วก็ดูจะหายเงียบไปช่วงหนึ่งนะครับเพราะตอนนั้นก็มีข่าว
ครับ
หลวงพ่อคูณแทรกเข้ามาใช่ไหมฮะตอนนี้ก็กลับโรฮิงญาใช่นะฮะก็ปรากฏว่าตำรวจนั้นได้คลี่คลายคดีการลอบสังหารนายทิวพันธ์เปาอินนะครับ
ใช่ครับ โรฮิงญา ครับ
หลานของพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินอดีตรองนายกที่ถูกยิงตายนะครับในขณะที่อุ้มลูกวัย2 ขวบนะครับ
ยิงล้มลงเสียชีวิตที่หน้าป้ายชื่อของคุณพ่อเนี่ย
วันนี้ นายตำรวจก็มาแถลงข่าวที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
พันเอกอนันต์เปาอินซึ่ง นามสกุลเปาอินก็เป็นตำรวจมาอยู่ผมว่าไม่ต่ำกว่า 10นายนะครับ
นำโดยท่านนี้นะครับพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโนนะครับ
เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ผู้ต้องหาก็คือนายเขมทัศน์ เลิศลัคนากุล
ก็น้องๆสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจ
นะชื่อเล่นว่าคิมนะฮะ
ในข่าวอาชญากรรมนี้
ก็ถูกจับได้วันนี้ก็พามาแถลงข่าวนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงของท่านอำนวยนิ่มมโนนะฮะแถลงข่าวคลี่คลายคดีนี้นะครับ
ผมก็ชอบใจ นะครับ ท่านรองประเชน ท่านรองสานิต
ครับ
ตำรวจนนทบุรีนะครับทำธุรกิจเรื่องรถหรู รถนำเข้าจะถูกต้องไม่ถูกต้องค่อยว่ากันในทางนั้นต่อไปนะครับ แล้วก็มาขาย เวลาติดคนอื่นติดหนี้คิมจะทำหน้าที่ไปทวงหนี้ ได้เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องได้จากผู้ตายประมาณ4 ล้าน ก็แปลว่าผู้ตายเป็นหนี้ ไม่ยอมให้ค่าส่วนแบ่ง อีก4 ล้าน คิมทวงหนี้กับผู้ตายถูกผู้ตาย ขู่เอาบ้างอะไรเอาบ้างท้ายที่สุดก็มาถึงวันก่อเหตุ คิมรับสารภาพว่าทำคนเดียว หลายคนน้องๆผู้สื่อข่าวอาจจะแปลกใจว่า จะมีศักยภาพมากขนาดนั้นเลยหรือคำรับสารภาพของผู้ต้องหาเรายังไม่รับฟัง ดังนั้นที่ผบ.พูดไปหน่อยๆว่าผมยังไม่เชื่อ แสดงว่าผบ.มีความรู้ด้านการสืบสอบ มากเหมาะสำหรับจะเป็นผบ.แน่นอน เพราะเป็นแล้วนี่ นะครับเพราะว่าผู้ต้องหารับสารภาพนี่ต้องไม่เชื่อไว้ก่อน จนกว่าจะพิสูจน์ทราบ แล้วค่อยเชื่อขึ้นมาเรื่อยๆจนเชื่อเต็มร้อย นะครับ ของคิมผมเองก็ไม่เชื่อว่าคิมจะยิงได้ ยิงไกลประมาณ118นี่วัดชัดเจนแล้วนะครับ118 เมตร ปรากฏว่า อาวุธปืนชนิดนี้ ระยะหวังผลถ้าติดกล้อง300ถ้าไม่ติดกล้อง200ลงมาก็แปลว่าหวังผลได้200 เมตรอันนี้118ยังอยู่ในระยะหวังผลต้นๆเพิ่งจะรู้เมื่อกี้คิมเพิ่งจะรับเพิ่มว่า เคยผ่านการฝึกยิงปืนแบบรณยุทธ์ หลังเกิดเหตุแล้ววิ่งไปไหนบ้าง <laughs> เป็นซีรีส์เลยครับเป็นภาพยนตร์ ใช้ Easy Pass ช่องไหน ชัดเจนหมด ออกจากนั้นไปไหนต่อ เอาปืนไปเก็บที่ไหนเอาไปฝากใครมีตัวละครครบหมด สั่งซื้อปืนมายังไงได้หลักฐานหมด เรื่องนี้จบ มูลเหตุสาเหตุใช่ ที่มาใช่อาวุธใช่รถใช่เส้นทางหลบหนีใช่ ฉะนั้นไม่ใช่แพ้ ไม่ร้องแหม่แหม่แน่นอน
นี่ฮะก็บรรยากาศการแถลงข่าวนะครับ ซึ่งก็มีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็ตั้งข้อสังเกตนะฮะไม่เชื่อว่านายเขมทัศน์จะเป็นคนยิง
ใช่ครับ
นะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะรับสารภาพนะฮะว่าไป ซุ่มอยู่นะครับในอะไรนะดงกระถิน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ซุ่มยิงนะครับรอจังหวะที่ผู้ตายเดินลงมา บอกเลยนะฮะว่ายิงนัดแรกเข้าไปที่หัวใจนะครับแล้วก็ยิงซ้ำอีก3นัดยิงขู่อีก2นัดเพื่อมาให้เพื่อนผู้ตายซึ่งเป็นตำรวจมาช่วยนะครับ นี่นะฮะและนี่ก็เป็นบรรยากาศการพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับจุดที่ซุ่มยิงนะครับ นี่ฮะแล้วนี่เป็นบรรยากาศนะฮะ ห่างก็ท่าน อำนวยบอกแล้วนะฮะ118 เมตรนี่นะฮะ
จะมีรอยถลอกอยู่ตรงนี้เข้าใจ โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยว
แกบอกแก โกรธผู้ตายนะครับบอกว่าจะแบ่งเงินให้
ครับ
อุตส่าห์ไปทวงหนี้ให้อะไรให้แล้วก็ไม่แบ่งก็เลยโกรธ ก็เลยไปสั่งซื้อปืน M16 มารุ่น A1 นะมาก่อเหตุนี่ครับท่านผู้ชมฮะบรรยากาศการขอขมานะ
ทำไปโดย ผมขอให้ป๊าแม่ ปอ ละป้องช่วยอโหสิกรรมให้ผมด้วยครับ
คิม
เรานะ
คิม
นี่
ครับ
พี่รักอ่ะเขาดีกว่าคิมทุกอย่างนะลูกนะ
ครับ
เขาเรียกคิมกับแม่นะพูดถึงคิมเนี่ยเขาเรียกพี่คิมทุกคำ
ครับ
นะ รู้ไหมลูกเขารักคิมมาก แม่ไม่เชื่อเลยว่าคิม จะสามารถทำกับเขาได้ถึงขนาดนี้
เดี๋ยวเลย
นะ
ผมโมโหชั่ววูบที่รักไม่ยอมเคลียร์เงินผมครับ
นะ ทำไม
แล้วผมก็เลยทำ
ถึง ใจร้ายขนาดนี้ นะ
ผมหน้ามืดครับป๋า
เหตุผลแค่นี้เอง นะแล้วยิงเข้าไปกี่นัด
ยิงจริงๆ4 นัดครับยิงขู่ 2ครับ
แล้ว เห็นไหมเขาอุ้มลูก
เห็นครับ
แล้วยัง ยิงได้ลงคอ จิตใจ
อำมหิต
ผมขอโทษครับแม่
แม่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคิม ไปรับกรรม
ครับ
นี่ฮะ ก็มีญาติของผู้ที่เสียชีวิตก็ยังทำใจไม่ได้
ครับ
ครับ
จะเข้ามา ทำร้ายร่างกายนะฮะแต่ว่าผู้ใหญ่ของทั้งคู่ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของ คุณทิวพันธ์เปาอินเนี่ยนะฮะคุณพ่อก็พันตำรวจเอกอนันต์เปาอินนะครับก็อโหสิกรรมให้
ครับ อืม
นะก็เอามือไปแตะนะฮะอโหสิกรรมให้แต่ก็อบรมสั่งสอน
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ เนี่ยคุณพ่อที่ใส่เสื้อสีขาวนะฮะ
แล้วก็เด็กคนนี้เองนะฮะที่เป็นลูกของผู้ตายที่อุ้มมาในวันเกิดเหตุนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับขั้นตอนแบบนี้ก็มีในแง่ของการ คลี่คลายคดีของตำรวจไทยแหละฮะ
ครับ
ครับ
ที่อื่นไม่มีมาขออโหสิกรรมอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ แผนประกอบคำรับสารภาพก็ยังไม่ค่อยมีด้วย
แต่ ใช่ครับแต่ของเรานี่ละเอียดมากนะฮะก็เป็นไปตาม ขนบธรรมเนียมบางอย่างแหละฮะให้มาขอขมานะครับ
ครับ ครับ ระยะการยิงครับที่คุณผู้ชมตั้งข้อสงสัยเนี่ยโดยปกติปืนที่เป็นปืนอาวุธสงครามเนี่ย118 เมตรเนี่ยสามารถทำได้เช่นว่าปืนกระบอกที่ทางผู้ก่อเหตุลงมือเนี่ยใช้ M16A1 นะครับซึ่งก็เป็นปืนที่ใช้ในสงครามอยู่แล้วแล้วก็300 เมตรแบบที่ท่าน
ท่านอำนวย
ใช่ก็บอกแล้วว่าเป็นระยะหวังผลทั่วไป300 เมตรนี่ยิงได้เลย
นี่แหละฮะซึ่งทาง ตำรวจก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะฮะ
ครับ
ว่าจะเป็นคนยิงเอง
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะ
ก็อย่างที่ท่านอำนวยบอกนะฮะแม้กระทั่งท่านผบ.ตร.ก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะครับ
ครับ
นี่ฮะผู้ต้องหารับสารภาพเป็นผู้ลงมือยิงเอง นะครับแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อว่าผู้ต้องหาจะเป็นผู้ลงมือยิงนะครับเนื่องจากมือปืนที่ลงมือก่อเหตุครั้งนี้เนี่ย ต้องแม่นยำสูงจริงๆนะฮะและต้องถูกฝึกทักษะการใช้อาวุธมาเป็นอย่างดีนะฮะ คือเขาบอกเลยนะว่าโอ้โหยิงที่หัวใจ เสร็จแล้วล้มลงไปเนี่ยยังยิงตามไปอีก3นัดเนี่ย
อืม
โอ้โหใช่ไหมฮะ
ครับ
ยิงตามไปอีก3นัดนะฮะมัน คือเป้ามันไม่นิ่งแล้วอะฮะ
ใช่ครับ
แต่ก็ยังยิงได้นะฮะ
แล้วตอนนั้นก็มีเด็กอยู่
ครับ
กับ
ใช่ครับ
ผู้ตายอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่
นะฮะตั้งแต่ตอนอุ้มมาตอนล้มลงไปเนี่ยลูกก็ยังอยู่
ครับ
ข้างๆของผู้ตายนะฮะ
แล้วก็มีการยิงขู่ด้วยอีก
ส่วน ใช่ครับส่วนการคลี่คลายคดีนั้น ก็ส่วนหนึ่งนั้นก็ท่านอำนวยก็บอกว่าดูจากกล้องวงจรปิดดูทิศทางนะฮะการหลบหนีก็คือรถนะครับ แล้วก็นายคิมรับสารภาพก็เป็นไปตามนั้นนะฮะว่ายิงเสร็จขับไปทางไหนยังไงนะครับนี่นะฮะ พอยิงเสร็จแล้วนะครับก็ขับรถหลบหนีออกไปนะครับทางปากซอยงามวงวาน3แล้วก็หนีขึ้นทางด่วนนะครับเข้าด่านงามวงวานไปทางดาวคะนองบางมดไปลงทางด่วนพระราม2แล้วก็หาที่จอดเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียนป้ายแดงนะฮะ มาเป็นทะเบียนนะครับลพบุรีก่อนจะขึ้นทางด่วนย้อนกลับมาที่พักแถวดอนเมือง นี่ฮะ ก็ดูสะกดรอยตามนั้นเลยและตำรวจก็มีคลี่คลายคดีส่วนหนึ่งก็ไปขอความร่วมมือจากเต็นท์ขายรถด้วย
ครับ
นะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะคดีนี้เป็นคดีที่ครึกโครมมากนะครับแล้วก็ตำรวจคลี่คลายคดีได้ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นสำคัญนะครับ
ครับ ครับซึ่งตอนคลี่คลายคดีนะครับคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่เขาก็เล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าตอนแรกสุดเนี่ยเขาได้รับการประสานจากเจ้าของเต็นท์รถที่ชื่อว่านายตั้มครับซึ่งเจ้าของเต็นท์รถเนี่ยเป็นเต็นท์รถที่อยู่ตรงแถวบริเวณถนนศรีนครินทร์บอกว่าจะนำรถ Honda Civic สีขาวนะครับทะเบียนนี้เอามาให้ตรวจสอบเพราะว่าเจ้าของเต็นท์รถรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยมันมีประวัติ ที่มีพิรุธหลายจุด โดยตอนที่เอารถมาตรวจสอบเนี่ยมีการทั้งเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนกระจกมองข้างเพราะว่าเจ้าของเต็นท์รถตั้งใจว่าจะขายต่อแต่พอเห็นเริ่มมีพิรุธก็เลยนำมาตรวจสอบพอมาทราบเรื่องครับเจ้าหน้าที่ก็เอามาให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเพราะต้องการที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องนะไม่ได้รับซื้อของโจรหรือไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะหลังจากที่ทราบข่าวเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเจ้าของเต็นท์รถก็บอกครับว่า ผู้ที่ก่อเหตุใช้รถเหมือนกันเลยก็เกรงครับก็เลยแสดงความบริสุทธิ์ใจหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยขยายผลจากรถและในสุดก็สามารถจับกุมนายเขมทัศน์หนึ่งในผู้ร่วมขบวนการได้ที่คอนโดมิเนียมย่านเจริญกรุงเจ้าหน้าที่ก็พยายามครับตรวจค้นหาอาวุธปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุภายในห้องแต่ก็ยังไม่พบอาวุธปืนแต่อย่างไรสอบสวนเบื้องต้นครับผู้ต้องหาให้การสั้นๆว่าได้รับการติดต่อจ้างวานให้ยิงนะครับนี่ก็คือตอนแรกสุดแล้วก็บอกว่านำอาวุธปืนไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นตัวเองก็รับสารภาพยิงเองครับ
ครับ เอาละครับ เราไปย้อนรอยนะฮะดูคดีนี้นะครับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะครับแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ลำดับความสำคัญของการคลี่คลายคดีสำคัญคดีนี้ด้วยนะฮะจากคุณอโนไทยสกุลทองนะครับ
ครับ เชิญครับ
ผมขอให้ป๊าแม่ ปอ ละป้องช่วยอโหสิกรรมให้ผมด้วยครับ
คิม ลูก พี่รักอ่ะเขาดีกับคิมทุกอย่างนะลูกนะ
ครับ
เขาเรียกคิมกับแม่นะพูดถึงคิมเนี่ยเขาเรียกพี่คิมทุกคำ
ครับ
นะ รู้ไหมลูกเขารักคิมมาก แม่ไม่เชื่อเลยว่าคิม จะสามารถทำกับเขาได้ถึงขนาดนี้
เดี๋ยว
นะ
ผมโมโหชั่ววูบครับ
ถึ งต้องยิงเขา
ผมโมโหชั่ววูบที่รักไม่ยอมเคลียร์เงินผมครับ
ฮะ ทำไม
แล้วผมก็เลยทำ
ถึง ใจร้ายขนาดนี้
นี่เป็นความต้องการของนายเขมทัศน์เลิศลัคนากุลหรือคิมผู้ต้องหาในคดียิงนายทิวพันธ์เปาอินเมื่อคืนวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมากับสำนึกที่อยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตแต่ดูเหมือนว่าครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตยังไม่ปักใจเชื่อว่านายเขมทัศน์จะเป็นผู้ลงมือเพียงคนเดียว
แสดงว่าทางญาติยังติดใจเรื่องการตายใช่ไหมครับ
และแผนการมันต้องมีการเตรียมการ จัดเตรียมการ ต้องแบ่งงานกันทำ <laughs> คือก็ยอมรับอะนะว่าเขาสืบมาแค่นี้ แต่ว่า มันน่าจะขยายออกไปได้ นะ เพราะเบอร์โทรศัพท์มันมีการติดต่อกัน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ความกระจ่างมากขึ้นนะ ให้สืบสวนต่อไปนะให้ขยายผลต่อไป
บริเวณนู้นห่างไป 118 เมตรนะคะเป็นจุดซุ่มยิงที่คนร้ายนั้นใช้ยิงผู้เสียชีวิตจนล้มลงที่บริเวณหน้าบ้านตรงป้ายชื่อของบิดาค่ะ เหตุการณ์นี้เมื่อย้อนกลับไปในคืนวันก่อเหตุเวลาประมาณ 21:30 น.นายเขมทัศน์รับสารภาพว่าได้ขับรถยนต์ Honda Civic สีขาวขณะนั้นใช้ป้ายทะเบียนแดงรอเรือ 8360 กทม วนเข้ามาในซอยงามวงวาน 9 แยก 5 ซึ่งเป็นบ้านของนายทิวพันธ์และไปจอดรถรอบริเวณทางออกงามวงวานซอย 3 จากนั้นก็ลงรถนำอาวุธปืน M16 ติดกล้องเล็งมาซุ่มอยู่บริเวณป่ากฐินซึ่งเป็นจุดตรงกับถนนหน้าบ้านผู้ตายและมองเห็นหน้าบ้านได้ชัดเจนเพื่อรอจังหวะก่อเหตุ เวลาประมาณเที่ยงคืนนายทิวพันธ์ขับรถกลับมาที่บ้านแต่ยังไม่สบโอกาสจึงรอจนนายทิวพันธ์ออกจากบ้านอีกครั้งเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษจึงลงมือก่อเหตุ โดยได้ยิงนายทิวพันธ์จำนวน 6 นัดเมื่อนายทิวพันธ์เสียชีวิตแล้วหลังก่อเหตุก็ได้กลับมาขึ้นรถยนต์และขับหลบหนีไปทางซอยงามวงวาน 3 แต่ขณะนั้นได้สวนกับรถจักรยานยนต์ 1 คันการหลบหนีครั้งนี้ได้ใช้เส้นทางด่วนงามวงวานและไปลงถนนพระราม 2 จนตอนเช้าวกกลับมาขึ้นทางด่วนอีกครั้งพร้อมเปลี่ยนป้ายทะเบียนจากป้ายแดงเป็นป้ายขาวทะเบียนกน 1552 ลพบุรีเปลี่ยนล้อแม็กและกระจกมองข้างจากดำเป็นขาวอำพรางคดีและหลังก่อเหตุก็ได้นำรถยนต์คันนี้ไปขายให้เต็นท์รถมือสองย่านศรีนครินทร์ ซึ่งการยิงได้ไม่พลาดเป้าลักษณะนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ระบุว่าผู้ต้องหายอมรับว่าเคยฝึกรณยุทธ์ซึ่งเป็นการยิงปืนต่อสู้ในทางการรบและยังมีความเชี่ยวชาญไม่ทิ้งร่องรอยแม้แต่ปลอกกระสุน
แม้กระทั่งถามว่าปลอกกระสุนที่ยิงหายไปไหนหมด เขาเอาถุงกาแฟโบราณนะที่เป็นถุงผ้าซึ่งมีลวดอยู่ขอบมาดัดโค้ง เก็บปลอกกลับ นึกภาพเหมือนกับรถตัดหญ้าสนามอะที่มีถุงเก็บ หญ้าไว้ข้างรถเหมือนกันเปี้ยเลยซึ่งผมเองยิงปืน M16 เป็นเนี่ยผมยังนึกไม่ถึง แสดงว่าเขามีความรู้เรื่องอาวุธปืนมาก พอสมควรยิงแล้วเก็บปลอกกลับบ้าน
แม้เหตุจูงใจให้ก่อเหตุขณะนี้ผู้ต้องหารับสารภาพเป็นเพียงการโกรธแค้นที่ถูกเบี้ยวเงินส่วนแบ่งในการทำงานให้ผู้ตายมูลค่า 4 ล้านบาทและลงมือเพียงคนเดียวก็ตามแต่ตำรวจเองจะสืบสวนสอบสวนต่อไปประกอบกับข้อสงสัยที่ทางญาติผู้ตายตั้งข้อสังเกตทิ้งไว้ด้วยว่าอาวุธปืน M16 ติดกล้องเล็งระยะหวังผล 200-300 เมตรที่ผู้ต้องหาใช้นั้นคนทั่วไปไม่น่าจะจัดหามาได้ อนุชาศักดาอุโภสกุลถ่ายภาพอโนไทยสกุลทองเนชั่นทีวีรายงาน
แล้วยัง ยิงได้ลงคอ จิตใจ
อำมหิต
ผมขอโทษครับแม่
แม่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคิม ไปรับกรรม
นี่ฮะ ก็มีญาติของผู้ที่เสียชีวิตก็ยังทำใจไม่ได้
ครับ
ครับ
จะเข้ามา ทำร้ายร่างกายนะฮะแต่ว่าผู้ใหญ่ของทั้งคู่ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของ คุณทิวพันธ์เปาอินเนี่ยนะฮะคุณพ่อก็พันตำรวจเอกอนันต์เปาอินนะครับก็อโหสิกรรมให้
ครับ อืม
นะก็เอามือไปแตะนะฮะอโหสิกรรมให้แต่ก็อบรมสั่งสอน
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ เนี่ยคุณพ่อที่ใส่เสื้อสีขาวนะฮะ
แล้วก็เด็กคนนี้เองนะฮะที่เป็นลูกของผู้ตายที่อุ้มมาในวันเกิดเหตุนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับขั้นตอนแบบนี้ก็มีในแง่ของการ คลี่คลายคดีของตำรวจไทยแหละฮะ
ครับ
ครับ
ที่อื่นไม่มีมาขออโหสิกรรมอะไรแบบนี้นะฮะแต่
ใช่ แผนประกอบคำรับสารภาพก็ยังไม่ค่อยมีด้วย
ใช่ครับแต่ของเรานี่ละเอียดมากนะฮะก็เป็นไปตาม ขนบธรรมเนียมบางอย่างแหละฮะให้มาขอขมานะครับ
ครับ ครับ ระยะการยิงครับที่คุณผู้ชมตั้งข้อสงสัยเนี่ยโดยปกติปืนที่เป็นปืนอาวุธสงครามเนี่ย118 เมตรเนี่ยสามารถทำได้เช่นว่าปืนกระบอกที่ทางผู้ก่อเหตุลงมือเนี่ยใช้ M16A1 นะครับซึ่งก็เป็นปืนที่ใช้ในสงคราม
ดังนั้นที่ผบ.พูดไปหน่อยๆว่าผมยังไม่เชื่อ แสดงว่าผบ.มีความรู้ด้านการสืบสอบ มากเหมาะสำหรับจะเป็นผบ.แน่นอน เพราะเป็นแล้วนี่ นะครับเพราะว่าผู้ต้องหารับสารภาพนี่ต้องไม่เชื่อไว้ก่อน จนกว่าจะพิสูจน์ทราบ แล้วค่อยเชื่อขึ้นมาเรื่อยๆจนเชื่อเต็มร้อย นะครับ ของคิมผมเองก็ไม่เชื่อว่าคิมจะยิงได้ ยิงไกลประมาณ118นี่วัดชัดเจนแล้วนะครับ118เมตร ปรากฏว่า อาวุธปืนชนิดนี้ ระยะหวังผลถ้าติดกล้อง300ถ้าไม่ติดกล้อง200ลงมาก็แปลว่าหวังผลได้200เมตรอันนี้118ยังอยู่ในระยะหวังผลต้นๆเพิ่งจะรู้เมื่อกี้คิมเพิ่งจะรับเพิ่มว่า เคยผ่านการฝึกยิงปืนแบบรณยุทธ์ หลังเกิดเหตุแล้ววิ่งไปไหนบ้าง <laughs> เป็นซีรีส์เลยครับเป็นภาพยนตร์ ใช้ Easy Pass ช่องไหน ชัดเจนหมด ออกจากนั้นไปไหนต่อ เอาปืนไปเก็บที่ไหนเอาไปฝากใครมีตัวละครครบหมด สั่งซื้อปืนมายังไงได้หลักฐานหมด เรื่องนี้จบ มูลเหตุสาเหตุใช่ ที่มาใช่อาวุธใช่รถใช่เส้นทางหลบหนีใช่ ฉะนั้นไม่ใช่แพะ ไม่ร้องแหม่แหม่แน่นอน
นี่ฮะก็บรรยากาศการแถลงข่าวนะครับ ซึ่งก็มีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็ตั้งข้อสังเกตนะฮะไม่เชื่อว่านายเขมทัศน์จะเป็นคนยิง
ครับ
ใช่ครับ
นะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะรับสารภาพนะฮะว่าไป ซุ่มอยู่นะครับในอะไรนะดงกระถิน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ซุ่มยิงนะครับรอจังหวะที่ผู้ตายเดินลงมา บอกเลยนะฮะว่ายิงนัดแรกเข้าไปที่หัวใจนะครับแล้วก็ยิงซ้ำอีก3นัดยิงขู่อีก2นัดเพื่อไม่ให้เพื่อนผู้ตายซึ่งเป็นตำรวจมาช่วยนะครับ นี่นะฮะและนี่ก็เป็นบรรยากาศการพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับจุดที่ซุ่มยิงนะครับ นี่ฮะแล้วนี่เป็นบรรยากาศนะฮะ ห่างก็ท่าน อำนวยบอกแล้วนะฮะ118 เมตรนี่นะฮะ
จะมีรอยถลอกอยู่ตรงนี้เข้าใจ โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยว
แกบอกแปร โกรธผู้ตายนะครับบอกว่าจะแบ่งเงินให้
ครับ
อุตส่าห์ไปทวงหนี้ให้อะไรให้แล้วก็ไม่แบ่งก็เลยโกรธ ก็เลยไปสั่งซื้อปืน M16 มารุ่น A1 นะมาก่อเหตุนี่ครับท่านผู้ชมฮะบรรยากาศการขอขมานะ
กระทำไปโดย ผมขอให้ป๊าแม่ ปอ ละป้องช่วยอโหสิกรรมให้ผมด้วยครับ
คิม
เรานะ
คิม
นี่
ครับ
พี่รักอ่ะเขาดีกว่าคิมทุกอย่างนะลูกนะ
ครับ
เขาเรียกคิมกับแม่นะพูดถึงคิมเนี่ยเขาเรียกพี่คิมทุกคำ
ครับ
นะ รู้ไหมลูกเขารักคิมมาก แม่ไม่เชื่อเลยว่าคิม จะสามารถทำกับเขาได้ถึงขนาดนี้
เดี๋ยวเลย
นะ
ผมโมโหชั่ววูบที่รักไม่ยอมเคลียร์เงินผมครับ
นะ ทำไม
แล้วผมก็เลยทำไป
ถึง ใจร้ายขนาดนี้ นะ
ผมหน้ามืดครับป๋า
เหตุผลแค่นี้เอง นะ แล้วยิงเข้าไปกี่นัด
ยิงจริงๆ4 นัดครับยิงขู่ 2ครับ
แล้ว เห็นไหมเขาอุ้มลูก
เห็นครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้แล้วนะครับก็วันจันทร์ต้นสัปดาห์เริ่มด้วยข่าวคดีอาชญากรรมที่
ครับ ครับ
ก็คลึกโครมมากนะครับแล้วก็ดูจะหายเงียบไปช่วงหนึ่งนะครับเพราะตอนนั้นก็มีข่าว
ครับ
หลวงพ่อคูณแทรกเข้ามาใช่ไหมฮะตอนนี้ก็กลับโรฮิงญาใช่นะฮะก็ปรากฏว่าตำรวจนั้นได้คลี่คลายคดีการลอบสังหารนายทิวพันธ์เปาอินนะครับ
ใช่ครับ โรฮิงญา ครับ
หลานของพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินอดีตรองนายกที่ถูกยิงตายนะครับในขณะที่อุ้มลูกวัย2 ขวบนะครับ
ยิงล้มลงเสียชีวิตที่หน้าป้ายชื่อของคุณพ่อเลย
วันนี้ นายตำรวจก็มาแถลงข่าวที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
พันเอกอนันต์เปาอินซึ่ง นามสกุลเปาอินก็เป็นตำรวจคดีผมว่าไม่ต่ำกว่า 10นายนะครับ
นำโดยท่านนี้นะครับพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโนนะครับ
เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ผู้ต้องหาก็คือนายเขมทัศน์ เลิศลัคนากุล
ก็น้องๆสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจ
นะชื่อเล่นว่าคิมนะฮะ
ในข่าวอาชญากรรมนี้
ก็ถูกจับได้วันนี้ก็พามาแถลงข่าวนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงของท่านอำนวยนิ่มมโนนะฮะแถลงข่าวคลี่คลายคดีนี้นะครับ
ผมก็เข้าใจ นะครับ ท่านรองประเทน ท่านรองพานิช
ครับ
ตำรวจนนทบุรีนะครับทำธุรกิจเรื่องรถหรู รถนำเข้าจะถูกต้องไม่ถูกต้องค่อยว่ากันในทางนั้นต่อไปนะครับ แล้วก็มาขาย เวลาติดคนอื่นติดหนี้คิมจะทำหน้าที่ไปทวงหนี้ ได้เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องได้จากผู้ตายประมาณ4 ล้าน ก็แปลว่าผู้ตายเป็นหนี้ ไม่ยอมให้ค่าส่วนแบ่ง อีก4 ล้าน คิมทวงหนี้กับผู้ตายถูกผู้ตาย ขู่เอาบ้างอะไรเอาบ้างท้ายที่สุดก็มาถึงวันก่อเหตุ คิมรับสารภาพว่าทำคนเดียว หลายคนน้องๆผู้สื่อข่าวอาจจะแปลกใจว่า จะมีศักยภาพมากขนาดนั้นเลยหรือคำรับสารภาพของผู้ต้องหาเรายังไม่รับฟัง
ตามอยู่แล้วแล้วก็300 เมตรแบบที่ท่าน
ท่านอำนวย
ใช่ก็บอกแล้วว่าเป็นระยะหวังผลทั่วไป300 เมตรนี่ยิงได้เลย
นี่นะฮะซึ่งทาง ตำรวจก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะฮะ
ครับ
ว่าจะเป็นคนยิงเอง
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะ
ก็อย่างที่ท่านอำนวยบอกนะฮะแม้กระทั่งท่านผบ.ตร.ก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะครับ
ครับ
นี่ฮะผู้ต้องหารับสารภาพเป็นผู้ลงมือยิงเอง นะครับแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อว่าผู้ต้องหาจะเป็นผู้ลงมือยิงนะครับเนื่องจากมือปืนที่ลงมือก่อเหตุครั้งนี้เนี่ย ต้องแม่นยำสูงจริงๆนะฮะและต้องถูกฝึกทักษะการใช้อาวุธมาเป็นอย่างดีนะฮะ คือเขาบอกเลยนะว่าโอ้โหยิงที่หัวใจ เสร็จแล้วล้มลงไปเนี่ยยังยิงตามไปอีก3นัดเนี่ย
อืม
โอ้โหใช่ไหมฮะ
ครับ
ยิงตามไปอีก3นัดนะฮะมัน คือเป้ามันไม่นิ่งแล้วอะฮะแต่ก็ยังยิงได้นะฮะ
ใช่ครับ แล้วตอนนั้นก็มีเด็กอยู่
ครับ
กับคุณกับผู้ตายอยู่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
นะฮะตั้งแต่ตอนอุ้มมาตอนล้มลงไปเนี่ยลูกก็ยังอยู่
ครับ
ข้างๆของผู้ตายนะฮะ
แล้วก็มีการยิงขู่ด้วยอีก
ส่วน ใช่ครับส่วนการคลี่คลายคดีนั้น ก็ส่วนหนึ่งนั้นก็ท่านอำนวยก็บอกว่าดูจากกล้องวงจรปิดดูทิศทางนะฮะการหลบหนีก็คือรถนะครับ แล้วก็นายคิมรับสารภาพก็เป็นไปตามนั้นนะฮะว่ายิงเสร็จขับไปทางไหนยังไงนะครับนี่นะฮะ พอยิงเสร็จแล้วนะครับก็ขับรถหลบหนีออกไปนะครับทางปากซอยงามวงวาน3แล้วก็หนีขึ้นทางด่วนนะครับเข้าด่านงามวงวานไปทางดาวคะนองบางมดไปลงทางด่วนพระราม2แล้วก็หาที่จอดเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียนป้ายแดงนะฮะ มาเป็นทะเบียนนะครับลพบุรีก่อนจะขึ้นทางด่วนย้อนกลับมาที่พักแถวดอนเมือง นี่ฮะ ก็ดูสะกดรอยตามนั้นเลยและตำรวจก็มีคลี่คลายคดีส่วนหนึ่งก็ไปขอความร่วมมือจากเต็นท์ขายรถด้วย
ครับ
นะครับ นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะคดีนี้เป็นคดีที่ครึกโครมมากนะครับ
ครับ